โดมบ่นคิดถึงเมทัลผ่านไอจี แต่งานนี้หลุดโฟกัสทักหน้าแปลกๆ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานและใช้ชีวิตคู่กันสุดแฮปปี้ระหว่างพระเอกหนุ่มเจ้าเสน่ห์ โดม-ปกรณ์ ลัม กับสาวสวยเมทัล สุขขาว โดยเราจะได้เห็นโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรมพวกเขา แต่ตอนนี้ทั้งคู่ต้องห่างกันเพราะสาวเมทัลไปเที่ยว จนกระทั่งหนุ่มโดมบ่นคิดถึงผ่านไอจีเลยทีเดียว โพสต์ภาพคู่พร้อมแคปชั่นบอกว่าหนีไปเที่ยวนานคิดถึงเรานะ ท่ามกลางชาวเน็ตชมความน่ารักของทั้งคู่ แต่มีชาวเน็ตรายหนึ่งหลุดโฟกัสทักเรื่องหน้าหนุ่มโดมบอกว่าพี่โดม